โยก็ say hi ก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมและก็อยู่ผม Narakron TV ชาแนล เช่นเคยผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปดจุดสอง อีกแล้วผมนี่ก็ครับนี่ก็คือ อี พี ที่สองนะผมยี่โว้ เสียงอาจจะเบาๆหน่อยนะรู้สึกเจ็บคอ มีเสียงแก่ เมื่อความเดินตัวที่แล้วผมเราก็ได้เจอเมืองน้ำแข็งแบบ โหแบบ ซึ่งผมก็ไปสำรวจดูแล้วคือแบบสุดสุดลูกหูลูกตาเลยกันทีเดียวผมซึ่งแบบ monster ก็โคตรจะโหดเช่นกัน โอเคแล้วก็จะเห็นว่าเออทำไมแบบมีแบบมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมโอเคไหมผมหน้าเมนูผมมันจะเหมือนแบบของคอมใช่ปะล่ะ ใช่ผมแต่เล่นผมเล่นในโทรศัพท์ผมผมใช้ add-on ที่เหมือนของ ของของคอมเออนั่นแหละแล้วก็จะมี texture pack ที่เปลี่ยนไปซึ่ง สำหรับผมนะผมชอบอันนี้มันดูธรรมดาแต่มันดูสวยงามแบบดูละมุนตาดีนะดีกว่าอันแรกที่ผมลงนะคือแบบ อันแรกที่ผมลงนะผมรู้สึกว่าแบบ ต้นไม้แบบเนี้ยถ้าต้นอะไรต้นไม้แบบเนี้ยคือมันมืดมาก แล้วก็ทรายเนี่ยบางครั้งมันโคตรแสบตาสีมันสดเกินเหตุนะ นี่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 เราของใหม่ของใหม่ของใหม่นี่นี่โชว์ของหน่อย คุณดูสังเกตต้นไม้นี้ดีดูนะดูนะ ว้าวเป็นไงเอาไปเอาไปเอามาเอาไป นอนอเอาเมื่อกี้มองไม่ทันมองไม่ทันนี่ต้นไม้สูงนะ ดู อันนอ อ่ะดูอีกทีทีนึง นอ อ่าดูอ่าอันนี้ก็คือแบบอ่าดูนะ นี่ก็คือ add-on ใหม่ผมอ่ะลองอีกทีนึงเดี๋ยวคิดว่า ไม่เชื่อสายตาตัวเอง เอาต้นไม้ ต้นไม้ไหนดีวะต้นไม้ไหนดีวะ นี่นี่ละกันนี่ละกันเดี๋ยวขอเอฟเฟกต์อันนี้นะเอฟเฟกต์โทอ่ะ หนึ่งสองสาม โอ้เป็นไงเป็นไงนี่คือ add-on ที่ผมลงว่าผมซึ่งมันทำให้แบบสะดวกกับการตัดไม้ มากขึ้น อืมเสียงกินโคตรดังครับผมเมื่อ part ที่แล้วเราก็ได้ลืมเปิดเสียงเกมผมไม่ใช่ดิเปิดนะแต่เสียงมันเบามากแทบไม่ได้เสียงเลยนะ แล้วก็ โซจิมะมันก็จะชอบเลยเราวันเนี้ย จุดประสงค์หลักวันนี้คือเราต้องหาที่อยู่ให้ได้เว้ยคือเราพเนจร มาหนึ่ง อี พี แล้วมันต้องหาที่อยู่เป็นแหล่ง สิ่งที่ผมอยากได้คือ หมู่บ้าน เอ็น พี ซี อยู่บ้านอยู่ใกล้ๆ เอ็น พี ซี แล้วมีแม่น้ำแล้วก็พื้นที่โล่งๆรับรอง perfect แบบนั้นอ่ะ เออพูดถึง add-on ที่ผมลงมาคือ add-on ตัดไม้ผมซึ่งมันทำได้แค่ตัดไม้ผมแต่ถ้าแบบขุดดินแบบนี้นะ มันก็ปกติผมไม่ได้อะไรเลย ซึ่ง add-on ที่ผมใช้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างผมคือ add-on ที่ผมมาจากช่องทรัพย์สินครับผมซึ่งไปกดติดตามช่องเขาได้ครับผม มาขอลองหน่อยเห่อกำลังเห่อ หน้าคือแบบเพื่อแบบความรวดเร็วผมคงแบบไม่มีคนดูแบบอยากดูแบบไงวะ คนดูแบบจะดูทำไมวะตัดไม้เรื่อยๆมันก็ดูน่าเบื่อใช่ไหมล่ะเออแล้วก็เลยเพิ่ม speed ตัวเองดีกว่าตัดคลิป เฮ้ย เอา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  มีหมาเวน มันเป็นวัฏจักรกระดาหมา หมาบอก ฉันเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย แกเกี่ยวสิฉันก็เป็นหมาป่า เออลืมแล้วจะพูดอะไรวะ อืม เออ add-on เออ add-on นี้ผมมาจากช่องทรัพย์สินอย่าทิ้งลิงก์ช่องไว้แล้วผมก็อย่าไปลืมกดติดตามกด subscribe ให้ช่องเขาด้วยผมแล้วก็อย่ามาอย่าลืมกดติดตามให้ช่องผมด้วยผมก็จะร้อย sub ไปละ เนาะ add-on คือ add-on ของเขาช่องทรัพย์สินคือเขาก็แบบ ผมไม่ผมจะไม่สอนนะเพราะช่องเขาก็มีการสอนทุกอย่างเรียบร้อยแบบ สอนแล้วเข้าใจง่ายอ่า สอนเข้าใจแบบ perfect อะ ทำไมตรงนี้มัน แน่ทำไมอ้อยมัน เออสังเกตดูหญ้านะ มันแบบจะผิวตามสายลมเนาะเออดูดีกว่าของเก่าเยอะเงยน้ำแข็ง monster บอกเลยว่าในหิมะค่อนข้างอันตรายโดยเฉพาะอีหมีเนี่ยหมีขั้วโลกเนี่ยตายไปรอบนึง รู้ว่าตายเพราะอะไรลูกหมีฆ่าตาย ลูกหมีฆ่าตายคือตอนแรกผม จะไปฆ่าพ่อแม่มันไง จะเอาเนื้อปลาละฆ่ามันได้จะได้เนื้อปลา อย่างนี้นี่จะได้เนื้อปลา ซึ่ง จู่ๆมันก็แบบลุมมาลุมมาอะไรผม มีเนื้อนี่ มาลุมผมแบบโอ้โหเกือบตายอ่ะแล้วก็โดนลูกหมีแบบมันสไลเดอร์สไลด์น้ำแข็งเนี่ยฟิวกัดจบตายเลย คือตายได้แบบเนาะเอ้ยมันที่เดิมที่กูมาป่ะวะ เออไม่ใช่ดิเอ๊ะ เมืองหิมะ อยากออกเมืองจากหิมะมากๆโอ้นี่จะมีแต่หิมะจริงๆดิเออแล้วพูดถึงคลิปที่แล้วก็ขออภัยถ้ามี มีเสียงไมค์กุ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 กระ ทุยแล้วกับแล้วก็เสียงแบบรถยนต์ก็ขออภัยนะผม คือผมอยู่หลังบ้านสุดยังได้ยินเสียงรถยนต์คิดดูรถมันดังเนาะ โอ้ยทำไมน้ำแข็งไหมน้ำแข็งเจอน้ำแข็งแหละ คือตอนแรกตื่นเต้นตอนนี้มันเริ่มเบื่อแล้วคือแบบมันกว้างเกิน เฮ้ยข้างหน้าเป็นไบโอมใหม่แล้ว เออ เออแล้วไบโอมตัวให้ไอเวอร์ชันเนี้ยเขาอัปเดตเกี่ยวกับ ภูเขาถ้ำผมจะมีถ้ำใหม่แบบถ้ำลึกๆแบบโคตรลึกเลยคือแบบ หล่นไปคือตายโหงตายตายอย่างเดียวกับภูเขาที่แบบ โคตรสูงของผมซึ่ง เราจะได้เจอ emerald ผม emerald หาง่ายมากพูดเลย แต่เรายังไม่เจอ ยังไม่เจอเหล็กเลย <laughs> พูดถึง emerald ไม่เจอเหล็กเลย เออเนี่ยต้นไม้เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่เนี่ยมันโดนแล้วเจ็บเนี่ยขนาดใส่ชุดเกราะยังทะลุเลย เฮ้ย แต่มันการการกระแทกได้ดีนะ แต่มันก็กระแทกได้ดีเลยเออร้อยเปอร์เซ็นต์ หาหา อุ้ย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  อะไรวะ เหมืองเหรอ มัน ใช่ถ้ำเฮ้ย นั่นมันถ้ำนี่เฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจ เดี๋ยวเดี๋ยวนอกเรื่องบอกว่าเราจะหา ใจ ใจจะหาไอ้ที่อยู่บ้านขอเปลี่ยนใจละถ้าเราเจอเหมืองลึกๆโอเค นั่นแหละคือที่อยู่ของเราแต่ไม่ใช่ที่อยู่บ้านถาวรนะ ฟาร์มผม ซึ่งเหมืองลึกๆมีสิทธิ์เจอ diamond ได้สูงกว่าผมแหม คนอื่น อี พี สองเขาแบบอุปกรณ์เหล็กกันส่วนผมยังไม่มีอะไรแต่ เสียงเหมือง คือแบบ นะหลายคนเขาจะกลัวเสียงเหมืองกันแต่ผมก็กลัวนะเออ คือไบโอม เนี่ยจะมีแต่ภูเขาภูเขา อุ้ยเสียงซอมบี้ เบ้อย่านะบี้ มันมืดแล้วอ่ะ แต่ผมสนใจเหมืองข้างล่างอ่ะ จะลงไปดูปะล่ะ
Nope.
ก่อนอื่นนอนก่อน นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อนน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 อน เดี๋ยวจะตายผมจะได้เกิดตรงนี้ได้เดี๋ยวเกิดตรงนู้นนเป็นเรื่องนะ โอเคนอนนะผม โอเคน่าสนใจนะเหมืองเพราะมันดูค่อนข้างจะลึกนะ โอเคเราเซฟเรียบร้อย หุยมันเหมืองลึกจริงด้วยนี่ โอเค แต่ผมว่า ไม่น่าปลอดภัยว่ะ เราถ้ามีถังน้ำจะดีมากเลย แต่เรายังไม่เจอเหล็กอะดิ ขอบล็อกดินหน่อย อืม ผมว่าไม่ไปดีกว่า <laughs> หาที่อยู่บ้านจะดีกว่า เออ แต่อยากเจอถ้ำใหม่มันดูแค่เหมือนแค่เลวีธรรมดา ถ้าเป็นเลวีธรรมดาผมไม่สนนะ มันเจอเป็นเหมืองลึกๆเลยแบบเป็นถ้ำแบบถ้ำสีเขียวอย่างนี้เลยเนี่ยโดยพระนี่พระจันทร์กลมๆ ปกติสี่เหลี่ยม หายากนะ นั่นไหมครับกลมๆหายากนะ มีแค่ Ender Pearl เท่านั้นที่กลมๆ นอกนั้นส่วนใหญ่จะเป็นเหลี่ยม เนาะตัวละครเราชื่ออีเหลี่ยม ชื่อสั้นๆเหลี่ยมเพราะหน้ามันเหลี่ยม เฮ้ย เดี๋ยวคุณผู้ชม แป๊บแป๊บอุ้ยอุ้ยกินก่อน ตรงนั้นเห็นแสง เหมือนตรงนั้นจะเห็นแสงอะไรวิบวับวิบวับ หรือว่าจะเป็น แสงสุดท้ายแต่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 เหม็นพี่ตุลบริเซมก็มา โอ้เห็ดเต็มเลย เฮ้ย เฮ้ย คุณดู ผม เดี๋ยว เราเจอถ้ำเมื่อผมถ้ำที่มีสีเขียวซึ่งถ้ำนี้มันติดลบเพราะผมเฮ้ย ดวงนี้โอเคไอ้ที่อยู่บ้านช่างหัวมันมา จะลงตรงไหนดีวะ โอเคถ่ายปกคลิปเสร็จแล้วผม <laughs> ปกคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเปิดเลยเนี่ย กูเปิดเลยเนี่ย นี่เออ ใช่ปะเออไปเปิดตัวเองอีก อืม คิดว่าลงไปแล้วตายไหม เออเซฟก่อนไหม ลองเสี่ยงดู อุ้ย เกือบตาย โอ้ my god อ้าวิ่งก่อนผม โอ้ my god โอ้ยมันดวง monster ไอ้เหี้ย ฉันมาทำอะไรที่นี่ถึงแบกความ เสียงแมงมุมโอ้ยเหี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 ้ย ให้มันถูกเผาไปก่อน มาทีละตัวคลิป คลิประเบิดไป ตูมระเบิดตาย โอ้ โอ้เกือบไม่รอด เกือบไม่รอดเสร็จแล้ว อู้ creeper ระเบิดไปมันระเบิดอีก ระเบิดอ๋อไม่ตายเอามาดิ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 โอ้ ข้างล่างมันเป็นน้ำว่ะ อืม ใช่น้ำไหมวะ ระวังบล็อกที่มันเดินแล้วตกไปด้วยนะระวังเลยนะครับผม อ๋อน้ำผมน้ำมืดตื่นเลยเฮีย บุ้มบุ้มบุ้ม โอ้ อืม โอ้โคตรสวยคุณผู้ชม โอ้ my god โอเคหลังจากที่ปกคลิปเสร็จแล้วผมแหม โอ้เฮ้ยที่มันเหล็กก้อนแรกของเซิร์ฟเรานี่หว่าโอ้โห โอ้แต่มันมืดมากคุณผู้ชม อืม อ่ะมึงตกไปนะ อืม เออเออเออกูรู้กูรู้เหล็กกูอยู่ไหนวะ กูหาเหล็กกูอยู่เออปล่อยมัน โอเคได้เหล็กก้อนแรกของเซิร์ฟผม โอ้ยนอ อืมน่ารำคาญ monster พวกนี้ โอ้ยเลยอีก monster แม่ง มันเยอะจนน่ารำคาญคุณ ปกติ creeper ร่วงมาตรงรูนี่จบไปนะ โหเหล็กเพียบผมเหล็กเพียบทำไมมันได้อย่างงี้สิ โอ้ยคลิปนี้ตอนแรกบอกว่าอะไรนะ จะหาไอ้นี่จะหาที่อยู่ กลับไปเปลี่ยนใจผม ไม่ต้องละขอตะลุยในถ้ำก่อนเลยละกัน โอเคท่านี้ก็มีอุปกรณ์เหล็กเหมือนคนอื่นเขาไว้นะ โอเค ทำโต๊ะครับแป๊บ ขออนุญาตอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เลยละกันเตียงสร้างใหม่ไม่ซีเรียส เอานอนผมนอนในถ้ำ โอเคแปลว่า save ผมเราไม่ต้องกดตายนะ แล้วก็ สร้างกล่อง ชั่ว สร้างกล่องไว้แหละ ปุ๊บปุ๊บ สร้างกล่องสองอันไว้ก่อนแหม แต่บางคนจะผมพูดเลยว่าถ้าผมพูดคำว่าชั่วคราวผมก็ติดจากพี่แท็กเกอร์ผมเป็นไอดอลของเขา คือผมไม่ได้คือบางครั้งมันติดปากไง แต่ผมไม่ได้ตั้งใจเลียนแบบเขานะมันพูดไปเองอะฮะ ถ้าใครไม่พอใจก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ โอเคเก็บ เก็บของก่อน เดี๋ยวก็ เดี๋ยวกลับมาเอ้ยฐานฐานไม่ต้องฐานไม่ต้อง เราไปหนัง มาทำที่อะไรสโลว์ ทิ้งไป เหล็กมา เอาไม้มากับตัวชุดหนึ่ง ที่เหลือเก็บแอปเปิลไปไรสาระ อืมนี่ไง โอ้ มาหิมะด้วยกันไหม เผาเหล็ก โอเคได้มาแปดก้อนแล้วก็ตรงนี้อีก ก่อนอื่นเราจะ craft pickaxe เลยครับผมแหมจังหวะนี้ ต้อง craft pickaxe ไม่ได้ครับผม มีอีกปะอันนี้มีอีกหนึ่งก้อน แต่เสบียงเราไม่ค่อยมีอะเด้ อืมแล้วก็ ขออีกก้อนหนึ่งโอเค แล้วก็ทำไม้แปรรูปแป๊บอยู่ในกล่องมีแต่ขี้เกียจเปิดแล้ว อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ค้ามาสิเฮ้ยแล้วก็นี่ครับผม pickaxe ก้อนแรกของเซิร์ฟเราครับผมมา ดูดีมีออเลอร์ โอเคเขาจะสำรวจต่อผม อ่าพูดถึงตรงไหนวะ มาแยะ ตายคิดตะกอน โอ้ยเฮียเฮียอะไรอะไร เฮีย เฮ้ยอีกแล้ว ขอไปกับคำหยาบครับผม โอ้ คือคลิปคือเออเห็นแมงมุมเอ้ยอะไรวะ อ๋อ ลม creeper มันเนียนมากกับเศษฝุ่นอะ มันเนียนมาก creeper แบบอือหือ เนี่ยเสียงในน้ำมาแก เอาอีกแล้ว อย่าบึ้มนะอย่าบึ้ม มันก็โดดยากอะ ระเบิดไป เออ มันก็โดดค่อนข้างยากว่ามันติดไอ้ นะเออ เออเสียงซอมบี้แปลกๆเหมือนซอมบี้เอ เอ บี ซี เลย แบบไหนวะ นี่ไงพูดไม่ทันคำ ตอนนี้เราอยู่พิกัดติดลบไม่คิดจะแจกเพชรให้คุณหน่อยหรือ อู้ redstone สำหรับผมเสียงไอ้เนี้ยเหมือน creeper กำลังชี้ชี้ระเบิดเลยเวลาขีดดิฟไอหินเนี่ยมันชื่ออะไรจำไม่ได้ deepslate ป่ะ จำไม่ได้ผมขออภัยนะครับ โอ้ลาพีชอีกแล้ว ขอเลส ขอ diamond ได้ไหมมันก็ขอเหล็กหน่อย ตอนนี้สิ่งที่ต้องการคือเหล็กกับ ไอ iron เหล็ก iron ก็เหมือนกันปะ เพชรกับเหล็กภาษาภาษาไทย creeper ชอบทำลายความสวยของพื้นที่นี้ ในไงพูดถึง creeper เฮียอะไร อู้ตกใจ เฮ้ย อ่ะระเบิดไป creeper มันระเบิดอะ creeper ทิ้งให้ระเบิดไม่ระเบิดนะ creeper creeper ระเบิดไปดิ creeper เฮ้ย slime creeper ระเบิดสิ creeper กูให้ระเบิด creeper เฮ้ยอะไรข้างหลัง ที่ให้ระเบิดก็ไม่ระเบิดนะมึง monster โหดมาก ก็อย่าง เฮ้ย slime อืมรอกูก่อน slime อยู่ในน้ำไม่สามารถขยับเขยื้อนขยับได้แต่มันจะติดผม มาขอสลามหน่อย โอเคได้เวลาฆ่าผมสังหารหมู่ผม เสียง skeleton เสียงธนูใครไหนเอ่ยเนี่ยวะ โอ้ monster ถอยก่อนถอยก่อน นี่บล็อกอะไรอะ monster โหดได้จริงๆมา spider มามาก่อนเลย มึงมา skeleton มึงมากูมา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  อะไรอีกโอ้ย เฮ้ยให้มันยิงเพื่อนกันเอง แต่มึงเดี๋ยวถ้าโดน creeper รอบนี้มีสิทธิ์ตายในต้นเฮ้ยปลาตัวใหม่เหรอ ปลาใหม่นี่หว่าเพิ่งเห็น จริงดิ เอาแล้วสวัสดีแอะแอะแอะตอนนี้ซอมบี้กับ skeleton จีครับผม skeleton จีครับผมตอนนี้ต่อยกันแล้วผมตอนนี้กำลังซอม skeleton ระยะไกลครับผม skeleton ยิงอย่างเดียวซอมบี้บอกให้กูตีบ้างเหรอผมจังหวะนี้ skele ใครใครจะเป็นผู้ชนะครับผมตอนนี้สู้ดุเดือดผมดุเดือดเลือดพลาดครับผม เอาจังหวะนี้ซอมบี้กับ skeleton ตอนนี้ก็ไม่มีผลสรุปมันนานจังวะ ซอมบี้ก็ไม่ทำอะไรผมซอมบี้ตกน้ำครับผมกระเด็นไปหลายรอบซอมบี้ไม่สามารถแต่ตอน skeleton แล้วก็หันมากรรมการครับผม แล้วก็ตายครับผม อืม โอ้เจ็บคอ กูรู้มันต้องมีตัวดักหลังกูบ้างแหละ skeleton เนี่ยเสียง skeleton นี้เนาะ กูขอขอขุดแรกก่อนได้ไหมครับ skeleton นะขอร้องเหอะ ขี้เกียจสู้ เสียงข้างหลังอย่าคิดนะฉันไม่ได้ยินอ่ะ เสียงตามน้ำมาข้างหลัง อืม อาทางขอคลิปไปเอ็ด ระวังมือมอเตอร์ผมอ่ะ น้ำมันก็ทะลักเหลือเกิน โอ้ติด อุ๊บอืม เดี๋ยวสำรวจนิด เดี๋ยวสำรวจนิดหน่อยขึ้นบกละ วันนี้พอใจแล้วโอเค ถือว่าพอใจแล้วผม กับความสวยงามขนาดนี้ อ่ะ ขุดแร่นี้ไปก่อนแล้วขุดหน่อยก็ได้เอาไปทำกล้องวงจรปิดอะไรหลายๆอย่าง อืมขุดหินดีกว่า โอ้สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ หาที่อยู่เป็นแหล่งเป็นแหล่งเนี่ย เอาเป็นว่าโอ้โหตรงนี้โคตรเวลาตอนมืดตอนแบบ เดี๋ยวผมหานอกรอบไปแล้วกันนะอ่า เดี๋ยวผมจะหา ไม่อุ้ยดาบดาบหัก พี่ชัยดาบหัก หืม เสียงกูเห็นเห็นตัวนูนะ แต่ไม่เห็นตัว ไอ้สเกลวะ มึงยิงแกขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวไหน skeleton วะ มึงสอดจากทางนู้นน่ะวะ อืมเห็นงานตะคุ่มตะคุ่มเมื่อกี้ อ๋อนี่ไงเจอละ เฮ้ย creeper อู้อู้อู้ monster โหดเกินไปละ อย่ายุ่งกับตู ตกน้ำอีกหือ อืม monster โหดเกิน โอ้ย รอดมาได้ไงเนี่ย กูรอดมาได้ไงเนี่ย ถ้ามันโหดร้าย รับไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วที่อยู่กูตอนแรกกูไหนวะไอ้นั่นเอา แล้วปลาไปอะไรปลาหมึกกูเนี่ย นี่ไงอยู่นี่เออ โอเคคลิปนี้มันก็ยาวพอสมควรครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe เหล็กพี่หนอ เนี่ยอย่าลืมกด subscribe ให้ช่องผมด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ ยังเฮ้ยอีกหน่อยดีกว่าเนาะ คลิปมัน มึงมา มาดิ มาดิ กูไม่มาดิมาเลยจอมบี้นางงู กินไอ้เบอร์รี่นี่ผมเป็นผล นี่มันต้อง อุ้ยตกไม้สวยอะ ไปล้างคันล้างขาเลยล้างแค้น skeleton เพราะตรงนู้นมีแร่ดีๆอยู่นะ แม่ทีนี้ monster ให้ มันเงียบจนกูกลัวนะ monster ไม่มีไหนบอกว่าเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะเดี๋ยวนั้นก็ได้แร่เยอะอยู่สมควรเนาะก็ไม่เยอะอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ก่อนต้นคลิปบอกว่าผมแบบเนี้ย จะเป็นแบบคือคือสองมันก็ก็จะมี diamond แล้วผม ไหน คือติดลบแต่ diamond เวอร์ชันนี้หายากจริงแต่ติดลบเลยนะ โอ้โห ตรงนั้นมีเหล็กอยู่ อืม โอเคภาพค่อนข้างจะสวยครับผม โอเคก็ถึงเวลาพอสมควรครับผมถ้าชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องผมด้วยครับผม แบบโอ๊ยตีนเหม็น อืม นี่ดีวะ อย่างนี้แหละโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็สวัสดีครับผม